โอเคอัดเอาสวัสดีครับพวกผมในรายการ Hard Gaming ครับวันนี้ก็วางบอม EP ที่3แล้วนะครับ เฮ้ยทำไมเล่น snipe วะ อ้าวนี่มัน ฟิวนี่มันไอ้นี่เหรอ วางบอมด่าน snipe เหรอฟิว ใช่ปะ ฟิวใช่เปล่า เอ้าไม่ได้อ่านก่อนนะเข้ามา แหลกมากเลยเนี่ยอัดไปด้วยโคตรแหลกเลยเปิดไลน์คุยกับเพื่อนอีกอารีน่าก็เข้า talk ไว้ <laughs> แต่ไม่ได้ talk ในนี้นะ talk ในโทรศัพท์อี โอ้โหถ้าเกิดไก่ก็อย่าว่ากันนะเพราะมันแหลกถ้าเกิด หลังไมค์มันจะไม่แหลกไงมันจะสนุก อีเหลือคนเดียวเอง1ขีดทำไมนายเก่งจัง ล่อก่อนวางล่อไว้ โอ้เฮ้ยวางไม่ติดเลย โอ้แม่สาวน้อย เมื่อกี้เห็น อ๋ออยู่โน่นไง ไม่นะมันเก็บหมดเลย เราจะเข้ามายุ่งหน่อย เฮ้ยทำไมนายเก็บเรียบอย่างนี้ อุ้ย เอ้า เชเฮ้ยมันโปหรือเปล่านี่ headshot เฉยเลย นี่โอ้โปปั้นหน้าไม่รู้เกี่ยวผม โอเคมันแหลกมากนะครับณตอนนี้นะครับ โอ้แม่สาวน้อย มันแหลกจริงๆ จังๆอุ้งระเบิด โอ้ยสับไม่ไปเลยแหลกมากเลย วันเดอร์แฟบ อุ้งฟึบโอเคหายแหลกละ หายแหลกแล้วพอยังเล่นได้อยู่ เมื่อกี้แม่งแหลกแบบกระดุยกระดุยออกไอ้มนุษย์ลองหนออกไป อุ้ย เอ๊ะเจอโป ลองโปลองโป เดือเล่นโปก็ไม่บอกพี่ชาย ฟิลฝั่งนายมีโป1คนด้วย ยศ1ขีดอะมันโปมากเลยรู้ไหมกับ3บ้างอะมันโป headshot headshot เนี่ย <laughs> โอเคนะครับวันนี้มาวางบอมกับ ไก่ไก่ไก่เอ้ยปืนอะไรวะไม่เคยเห็น เอ้าแฟบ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 อีหลีได้ จบครับ โอเคนะครับวางบอม EP 3อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่ได้หมายถึงจบนะครับมันไม่ได้หมายถึงจบคลิป จบตอนนี้ <laughs> เข้าใจไหม เล่นถึงประมาณ3ลาวฝั่งไหน3ลาวก่อนก็ออกแค่นั้นแหละ ถูกไหม นี่เล็งไว้ก่อนออกไป ออกไปสิ ทิ้ง ปุ๊บรู้ไหมเราเป็นใครเนี่ยโดนเกรียนมีดหรอก โดนเกรียนมีดหรอกอยากโดนชิบหายแล้วบาเลต โอ้ยบาเลต บาเลตเหรอบาเลตเหรอเจอมีดบ้าดู ดูอีดูอีบาลงบาเลต นี่เดี๋ยวเจอในไม้ของเราถุย อ้าวหลุดอีก หลุด โอเคนะครับพบกับอาการหลุดชูนะครับที่มันเห็นนี่คือบั๊กค้างครับโอเคไม่เป็นไรนะครับมันคือการหลุดนะครับมันแจ๊แป๊บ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 อยู่นะครับช่างมันก่อน โอเคนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้ามันหลุด